ขอเดชะ ใบผ่านทางข้าพระองค์มอบให้หยางจงเหยียนเอง ข้าพระองค์รู้ว่ามีโทษสมควรตายทรงลงพระอาญาด้วยเถิด
เปาบุ้นจิ้นบังอาจละทำไมทำอย่างนั้น
ฝ่าบาท ที่ข้าพระองค์ทำเช่นนั้นเพื่อรักษาความสงบสุขชายแดนทรงเอาไว้พระเจ้าค่ะ
เหลวไหล จะปล่อยตัวไส้ศึกไปโดยพละการ อย่าบอกว่าเพื่อสันติสุขชายแดนอีก เถียงไปน้ำคุณ
พระอาญาไม่พ้นเกล้าโปรดฟังข้าพระองค์ก่อนเถิด
พระอาญามิพ้นเกล้า ฟังเปาบุ้นจิ้นกราบทูลก่อนเถอะ
ฝ่าบาท แผ่นดินทรงของเราหลังจากพระเจ้าไทจงปกครองก็ถูกทหารเหลียวนำทัพรุกรานชายแดนมาตลอด เกิดสงครามไม่หยุดต่อสู้กันนานนับปีไม่เคยสงบสุข ทำให้ราษฎรบริเวณชายแดนต้องถูกภัยสงครามคุกคามตลอดมาความเป็นอยู่ยากเย็นข้าวยากหมากแพง ตลอดหลายสิบปีนี้ชาวเหลียวรุกรานทางเหนือกำลังแข็งแกร่งขึ้นทุกวันซ้อมรบตรวจพลอยู่ตลอดเวลาสะสมเสบียงอาหาร รอคอยโอกาสบุกรุกทรงครั้งใหญ่ ความจริงทรงกับเหลียวเสมือนคันธนูที่พร้อมยิงอยู่ทุกขณะ ไม่ว่าเหตุเพียงเล็กน้อยพร้อมเกิดชนวนสงคราม ผัวเมียหยางจงเหยียนเป็นเชื้อพระวงศ์เมืองเหลียว ถ้าหากเราสังหารพวกเขาแล้วเป็นการยั่วยุชาวเหลียวถ้าเช่นนั้นสงครามระหว่างซงกับเหลียวต้องระเบิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้าพระองค์ไม่อยากเห็นบ้านเมืองวุ่นวายราษฎรต้องทุกข์ยากราษฎรเหมือนกับตกอยู่กลางกองเพลิง เปาบุ้นจิ้นยินดีเอาตำแหน่งพร้อมกับหัวของตัวเองมาเพื่อรักษาสันติสุขของแผ่นดินไว้ ที่ปล่อยตัวหยางจงเหยียนไปเพราะเป็นความจำเป็นจริงๆข้าพระองค์รู้ว่าหมิ่นเบื้องสูงขอให้ฝ่าบาททรงประหารหม่อมฉันเสียเถิดพระเจ้าค่ะ
ฝ่าบาท ขอให้หม่อมฉันได้ทูลบ้างพระเจ้า
เกียงอนใดๆทั้งสิ้น
ขอเดชะ ใต้เท้าเปานั้นมีสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับตระกูลหยาง เยลิจงเหยียนเป็นลูกหลานตระกูลหยาง แต่เท้าเปาทำเช่นนี้เพื่อส่วนตัวหรือส่วนรวม ยากที่จะคาดการได้
ราชครู อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ให้ร้ายป้ายสีกันกันเหรอ
ข้าไม่เคยให้ร้ายป้ายสีใคร หลายปีมานี้ตระกูลหยางมีความชอบ จึงได้ยิงทนงโอหังยโส เยลิจงเหยียนเป็นลูกหลานตระกูลหยาง งั้นตระกูลหยางกับเมืองเหลียวก็มีความแน่นแฟ้นต่อกัน ใต้เท้าเปา ท่านออกหน้าปกป้องข้าศึกของเมืองเหลียวแบบนี้ มีจุดประสงค์อันใด
เปาบุ้นจิ้น มีอะไรจะพูดอีก
ทูลพระบาทเปาจุนรับใช้ปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยชีวิตของตนเองเรื่องนี้ไม่ว่าใครผิดใครถูกเปาจุนยินดีรับโทษเพื่อแสดงความภักดีพระเจ้าค่ะ
พระอาญามีพลกล่าวใต้เท้าเปาเป็นขุนนางชั้นสองแต่มีความซื่อสัตย์สุจริตภักดีต่อราชสำนักคดีนี้ใหญ่หลวงนักอย่าเพิ่งด่วนตัดสินพระทัยหม่อมฉันคิดว่ามอบเรื่องนี้ให้ศาลต้าหลีเป็นผู้สอบสวนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้จะล่าช้าไม่ได้ ราชครู
พระเจ้าค่ะ
คดีนี้มอบให้ท่านสอบสวนให้เสร็จในเร็ววันอย่าล่าช้าเด็ดขาด
รับด้วยเกล้า
ท่านพ่อ ดูเหตุการณ์ในท้องพระโรงวันนี้ เจ้าหน้าดำมีคนหนุนหลังมากพอตัดสินความแล้วจะต้องควบคุมไปประหารทันที ถ้าไม่งั้นถ้าอ๋องแปดเข้ามายุ่ง จะสังหารมันไม่สำเร็จ
ฮ่องเต้รับสั่งให้พ่อสอบสวนคดีนี้มีหรือจะฆ่ามันไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้ไม่ฉวยโอกาสซ้ำเติมมันซะก่อน พ่อก็จะไม่คลายความแค้นได้เจ้าหน้าที่ เบิกตัวนักโทษขึ้นศาล
นักโทษเปาจุนคำนับท่านราชครู
เปาบุ้นจิ้น ไหนเงยหน้าให้ข้าดูหน่อยสิ เจ้าเป็นขุนนางที่ขึ้นชื่อว่าซื่อสัตย์ยุติธรรม คนที่ตายด้วยคมเครื่องประหารเจ้ามีนับไม่ถ้วน แต่เจ้าเคยคิดบ้างไหมว่าวันนี้เจ้ากลับเป็นนักโทษคุกเข่าให้คนอื่นสอบสวนได้นะ
เปาจุนทำได้จิตใต้สำนึกไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาจริงอยู่วันนี้ถูกสอบสวนแต่ว่าไม่ผิดต่อผู้ใดและไม่ละอายใจด้วย
บังอาจ นี่เป็นศาลสูงศาลต้าเลยเจ้าอย่ามาตีสำนวน ข้าถามหน่อย ใบผ่านทางที่เยลิจงเหยียนได้ไปเจ้าเป็นคนให้เขาใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าสองคนนั้นเป็นชาวเหลียว
เปาจุนรู้แต่เหยียนหลอคือชาวเหลียวแต่เยลิจงเหยียนเป็นชาวเหลียวและเป็นชาวฮั่น
ชาวเหลียวและชาวฮั่นอะไรกัน เยลิจงเหยียนเป็นชาวเหลียวเต็มตัว แต่เพราะมีจุดประสงค์จึงได้อำพรางฐานะตัวเองสะดวกในการเป็นไส้ศึกในเมืองเรา
ตอนที่เข้าเฝ้าเมื่อเช้านี้ท่านราชครูได้พูดว่าเยลิจงเหยียนเป็นลูกหลานตระกูลหยาง แต่ตอนนี้กลับว่า ท่านราชครูบอกว่าเขาไม่ใช่ คนที่มีจุดประสงค์คือใครกันแน่
หุบปาก เยลิจงเหยียนลอบทำร้ายพระชนกเข็นฆ่าขุนศึกทรงนับไม่ถ้วนส่วนเหยียนหลอฆ่าทูตที่เราส่งไปซ้ำยังลุกรานแผ่นดินซง นั่นแสดงว่ามันสองคนคือไส้ศึกเป็นศัตรูชาวซง แต่เจ้ากลับให้ใบผ่านทางแก่มันแสดงว่าเจ้าสมคบกับมันเพื่อขายชาติและแผ่นดิน
เปาจุนให้ใบผ่านทางเพื่อให้เขาหนีไปแต่เปาจุนไม่คิดทรยศขายชาติเลยแม้แต่น้อย
มีหลักฐานอะไร
ด้วยใจภักดีของข้าต่อราชสำนักเป็นหลักฐานได้
อย่างนั้นก็แสดงว่าจะให้ข้าควักหัวใจเจ้าออกมาดูสิ
ในเมื่อท่านต้องการเช่นนั้น เปาจุนยินดี
เปาบุ้นจิ้นกำแหงคิดว่าข้าไม่กล้าอย่างนั้นเหรอเจ้าหน้าที่ควักหัวใจเปาบุ้นจิ้นออกมา
พ่ออย่ามัวเสียเวลาเลย
เปาบุ้นจิ้น กรรมที่เจ้าก่อเอาไว้วันนี้ต้องชดใช้ทั้งหมด
ชีวิตของเปาจุนไม่เคยก่อกรรมที่ราชครูพูดมานี่หมายถึงอะไร
แล้วเจ้าจะรู้ว่าข้าหมายถึงอะไร
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ท่านพี่จัน
ท่านพี่จัน
มีข่าวจากภายในวัง เขาว่าใต้เท้าเปายอมรับปล่อยหยางจงเหยียนต่อหน้าพระพักตร์ เรื่องนี้ฝ่าบาททรงกริ้วมากเลย ซ้ำยังสั่งประหารใต้เท้าเปาด้วย โชคดีคุณนางทูลคัดค้านฝ่าบาทจึงมอบคดีนี้ให้ศาลต้าหลีสอบสวน แต่น่าเสียดายผู้ที่สอบสวนนั้น กลายเป็นท่านราชครูไป
ราชครูน่ะเหรอ
ฟังจากคุณนางผู้ใหญ่ว่าฮ่องเต้กลัวพวกเขาจะทูลขอร้องแทนใต้เท้าเปา จึงมอบให้ท่านราชครูรีบตัดสินคดีเพราะกลัวเรื่องจะบานปลาย
ถ้าอย่างนั้น ถ้าราชครูจะตัดสินประหารใต้เท้าเปา เขาอาจจะรีบคุมตัวไปที่ลานประหารทันที เราจะให้คนถอยสมใจไม่ได้เราต้องช่วยใต้เท้าเปาให้ได้นะ
ใช่เราต้องไปช่วย
นี่ทุกคนใจเย็นเอาไว้ ความจริงเรื่องนี้ใต้เท้าคิดว่าเราต้องทำเช่นนี้ ดังนั้นก่อนที่ท่านจะไปสั่งนักสั่งหนาเราอย่าได้ทำผลีผลามไป ทำให้ใต้เท้าเป็นคนไม่จงรักภักดี ถ้าเราทำอะไรผลีผลามไป ใต้เท้าเปาคงยินดีตาย แต่ไม่ยอมให้เราทำเช่นนั้น
ท่านพี่จันเราควรจะทำยังไงอ่ะ
นั่นสิ
ทุกคนอย่าห่วงเลย ใต้เท้าเปารักราษฎรดังลูกหลานและชาวบ้านแถวนี้เห็นท่านดังเช่นบิดาเช่นเดียวกัน ตอนนี้บิดามีทุกข์ คนที่เป็นลูกหลาน จะนิ่งดูดายได้ยังไงกัน
ท่านคงซุน ท่านหมายความว่า
แต่ท้าเปา ตามกฎอาญาของเมืองซงขอประหารชีวิตเจ้า วันนี้เที่ยงวันประหารทันที เปาบุ้นจิ้น ถ้าตัดสินไปแล้วจะมีอะไรจะพูดอีกไหม
ที่ข้าอยากจะพูดตอนที่อยู่ในที่ประชุมข้าก็ได้พูดไปหมดแล้ว
ถ้าตัดสินประหารเจ้า เจ้ายินยอมไหม
ข้ายินยอม
เห็นแก่เจ้าที่รับกระบี่อาญาสิทธิ์จากพระชนกและเป็นขุนนางชั้นที่สอง เจ้าไม่ต้องนั่งรถนักโทษ ให้นั่งรถม้าไปที่ลานประหาร
ท่านราชครูทำเช่นนี้กลัวจะมีคนมาขัดขวางการประหารข้าอย่างนั้นเหรอ
ประกาศ เจ้าหน้าที่คุมตัวนักโทษ เลิกศาล